สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านและรับชมทางเคเบิลทีวีไม่ว่าจะเป็นอำเภอสาอำเภอปัวและอำเภอนาน้อยนะคะและทางเว็บไซต์ของสวทน่านคือน่านเรดิโอ ดอท เน็ต ค่ะเราก็จะมาพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะสำหรับสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์นะคะ สำหรับเราจะเจอกันวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะหัวข้อข่าวเด่นวันนี้เราก็จะนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวัดน่านจัดกิจกรรมโครงการชาวน่านร่วมใจปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติเพื่อป้องกันดินทลาย ริมแม่น้ำน่านถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะการไฟฟ้าจังหวัดน่านร่วมกับโรงเรียนสตรีศรีน่านจัดค่ายวอล์กแรลลี่นักประหยัดตัวน้อย ประหยัดพลังงานในครัวเรือนเครือข่ายโรงพยาบาลสถานีตำรวจสถานีตำบล น่านสถานีอนามัยตำบลน่านรับความรู้เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารและยาที่มีผลกระทบต่อผู้บริโภคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่านเร่งตรวจสอบระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงหวั่นกระแสไฟฟ้ารั่วในช่วงหน้าฝน เลขาธิการปปท.และเจ้าที่ป่าไม้รุดตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าต้นน้ำกลุ่มอำเภอเชียงกลางถูกบุกรุกออกโฉนดกว่าสามร้อยไร่ ศาลเยาวชนน่านได้ให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่เด็กและเยาวชนในสถานศึกษาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ปปท.ได้ออกตรวจพื้นที่ ออกสปก.เขตป่านาซาอำเภอเมืองพบมีการออกเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่ป่าโดยมิชอบและค่ะสุดท้ายนะคะเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้บรรยายถวายความรู้แก่พระภิกษุสงฆ์จังหวัดน่านโครงการส่งเสริมศาสนสถานเพื่อเป็นศูนย์กลางการจัดการวัสดุรีไซเคิลค่ะเรามาฟังสรุปข่าวแรกกันเลยนะคะที่บริเวณริมแม่น้ำน่านที่วัดบ้านชาวาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็เป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดการจัดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกนะคะโครงการชาวน่านร่วมใจปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติตามบริเวณแนวคันดินริมแม่น้ำน่านเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในห้วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา จังหวัดน่านก็โดยเฉพาะ ในเขตพื้นที่โดยรอบประสบกับปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดน่านเป็นอย่างมาก สาเหตุหลักก็มาจากปริมาณน้ำฝนที่ตกมากกว่าปกติประกอบกับสภาพแต่เดิมนะคะของแม่น้ำน่านบางช่วงตื้นเขินคับแคบและถูกลุกล้ำจนเป็นอุปสรรคต่อศักยภาพในการระบายน้ำซึ่งจังหวัดน่านก็ได้จัดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพการแก้ไขปัญหาในการป้องกันการกัดเซาะของน้ำและการพังทลายของดินซึ่งเป็นแนวทางที่ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์และได้ผลโดยตรงสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการปลูกหญ้าแฝกครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและเฉลิมพระชนและเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ห้าคม สองพัน ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ฟื้นฟู รวมถึงเป็นการส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเพื่อที่จะได้รับ รู้ในการใช้ประโยชน์และคุณประโยชน์ของหญ้าแฝก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างกว้างขวางนะคะ และนำไปสู่การขยายการปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการปลูกหญ้าแฝกก็ได้ปลูกตามแนวคันดินริมน้ำน่านระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร โดยมีส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน และประชาชนในพื้นที่ต่างก็พร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน คนด้วยกันค่ะ ไปที่โรงเรียนสตรีศรีน่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนโรงเรียนสตรีศรีน่านก็ได้ร่วมเข้าค่ายในกิจกรรม Walk Rally ในโครงการบันทึกนักประหยัดตัวน้อย ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดขึ้นทั่วประเทศ มีเยาวชนในโรงเรียนตั้งแต่ชั้น ป สี่ ถึงชั้น ม สาม เพื่อสร้างจิตสำนึกในการลดใช้พลังงาน และเห็นถึงความสำคัญของการประหยัดพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน และนำความรู้ที่ได้รับนั้นไปขยายผลเป็นเครือข่ายให้กับคนในครอบครัวของตนเอง หมู่บ้านชุมชน มีระยะเวลาในการบันทึกมาตรการประหยัดเป็นเวลาถึง สาม เดือน และเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่าน สำหรับนักประหยัดตัวน้อยที่เข้าร่วมแข่งขัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนสตรีศรีน่าน ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนในจังหวัดน่านได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประหยัดพลังงาน จากโรงเรียนใน สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนายธีรพงษ์บุรีรักษ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคเหนือกล่าวว่าจากสถิติหลายปีที่ผ่านมา โครงการบันทึกนักประหยัดตัวน้อย ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนได้เป็นอย่างดียิ่ง จึงได้ต่อยอดโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คาดว่าจะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องและลดลงในทุกๆปี ก็มีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนสตรีศรีน่าน แปดสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมนำประสบการณ์นั้นไปปรับใช้ รณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัด ปลอดภัยและถูกวิธี ทั้งนี้ ตัวแทนนักเรียนชั้นม หนึ่ง เด็กหญิงปรินทร์ธนสารตั้งเจริญ กล่าวว่าจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปบอกต่อกับผู้ปกครอง และจะรักษาสถิติลดการใช้พลังงานให้ได้ตามอย่างรุ่นพี่ที่ได้ทำไว้ให้ดีที่สุด เพื่อให้คนในครอบครัวรู้ใช้อย่างประหยัด สามารถลดรายจ่ายลงได้ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระครอบครัวและประเทศชาติอีกต่อไปค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่และบุคลากรเครือข่ายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านก็เข้ารับการอบรมแผนยุทธศาสตร์องค์กรสาธารณสุขน่านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่สองเพื่อให้ประชาชนเป้าหมายได้รับการส่งเสริมสุขภาพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงเกิดบุคคลต้นแบบด้านสุขภาพโดยได้กำหนดเป้าประสงค์นั่นก็คือพัฒนาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคด้วยการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายและสำหรับในปีนี้ก็ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสถานีอนามัยตำบลทุกแห่งของจังหวัดน่านเพื่อให้บุคลากรได้เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีวิทยากรจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาให้ความรู้ กับผู้เข้ารับการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน ด้านนายพิสิทธิ์ศรีประเสริฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านกล่าวว่า เจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกคนจะต้องใช้ความรู้ทางวิชาการด้านอาหารและยาที่เกี่ยวข้องความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชนที่มารับบริการและประชาชนทั่วไปให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถพิจารณาเลือกบริโภคได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยเพื่อให้สามารถติดตามอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปด้วยค่ะ ที่บริเวณถนนเขตเทศบาลเมืองน่านนะคะเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่านก็ได้เร่งทำการตรวจสอบหม้อแปลงระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงตามเสาไฟในเขตเทศบาลเมืองน่านเนื่องจากมีบางแห่งนะคะพบมีการชำรุดทรุดโทรมเพื่อเป็นการป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วและลัดวงจรขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนี้เกรงจะเกิดอุบัติเหตุกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวและช่วงนี้มีมีฝนตกลงมาอย่างหนักเกือบทุกวันจึงต้องได้ออกสำรวจ ตรวจเช็คสายไฟเก่า หม้ออุปกรณ์ หม้อแปลงต่างๆเนื่องจากมีอายุการใช้งานมานานและมีบางส่วนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้ามีประสิทธิภาพในการใช้งานและปลอดภัยกับประชาชนต่อไปค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคเหนือขออภัยค่ะภาครัฐหรือว่าปปท.ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ดินตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าต้นน้ำกุ่มป่าจำบอนตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านพบพื้นที่ถูกบุกรุกออกโฉนดกว่าสามร้อยยี่สิบไร่อยู่บนป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งและชั้นสองนะคะคาดเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบก็ได้เตรียมสอบสวนผู้ที่อยู่เบื้องหลังคาดมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หนุนอยู่นะคะนายพลวงศ์สิริเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบภาครัฐก็ได้นำเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานป่าไม้และพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมเจ้าหน้าที่ที่ดินเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ป่าต้นน้ำกลุ่มป่าจำบอนบ้านน้ำอ้อตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าพื้นที่ป่าดังกล่าวถูกบุกรุกโดยนายทุนและข้าราชการมีการออกโฉนดที่ดินจำนวนถึงกว่า สามร้อยยี่สิบ ไร่โดยเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องตรวจพิกัด จี พี เอส เข้าไปตรวจสอบด้วยจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าต้นน้ำน้ำอ้อที่จะไหลลงมาสู่อ่างเก็บน้ำอ้อมีการบุกรุกโดยนายทุนเข้าไปจับจองออกโฉนดแล้วจำนวน ยี่สิบสี่ รายเป็นป่าชั้นหนึ่งและชั้นสอง ที่เป็นป่าต้นน้ำถาวรป่าสาธารณะและป่าก็มีความชันเกินกว่ากฎหมายกำหนดและเป็นป่าที่มีการไม่มีการทำไร่อย่างต่อเนื่องจึงไม่สามารถออกโฉนดได้ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบมีการแผ้วถางป่าเตรียมปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างและมีการปลูกต้นไม้เศรษฐกิจอยู่โดยรอบพร้อมทั้งทำระบบประปาเข้าใช้ในพื้นที่และยังพบมีการทำลายหลักหมุดไปเกือบหมดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปถึงนายอำพลวงศ์สิริ เลขาธิการปปท.บอกว่าการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นหนึ่งและชั้นสองลักษณะการ